ค่ะในเรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการสร้างช่องทางจำหน่ายสินค้าออนไลน์นะคะ การสร้างช่องทางจำหน่ายสินค้าออนไลน์เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกคนเป็นอย่างมากนะคะซึ่งนอกจากการสื่อสารแล้วเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยก็ได้เข้ามามีบทบาทแม้กระทั่งในเรื่องของการสร้างรายได้หรือว่าอาชีพด้วยค่ะ โดยที่เทคโนโลยีเนี่ยมันจะเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ จากที่ เราอยู่ไกลกันเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยมีความใกล้กันมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าที่นอกเหนือจากการขายตามหน้าร้านต่างๆได้อีกด้วยค่ะ สำหรับช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ มีช่องทางไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเราจะต้องรู้จักกับคำว่าการตลาดออนไลน์กันก่อนค่ะ การตลาดออนไลน์คืออะไรการตลาดออนไลน์เนี่ยก็คือการทำการตลาดในพื้นที่สื่อออนไลน์ค่ะอย่างเช่น Facebook YouTube Google Instagram หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆนะคะซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อทำให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะโดยใช้วิธีการโฆษณาเว็บไซต์หรือว่าโฆษณาขายสินค้าลงในพื้นที่ตามสื่อออนไลน์ต่างๆค่ะเพื่อให้ ผู้ซื้อเนี่ยได้รับรู้แล้วก็เกิดความสนใจ จนกระทั่งเข้ามาซื้อสินค้าของเราในที่สุดค่ะ โดยการตลาดออนไลน์เนี่ยนะคะสามารถทำได้หลากหลายช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับช่องทางแรกเนี่ยนะคะก็คือ Social Marketing ค่ะ Social Marketing เนี่ยนะคะก็คือการตลาดที่เน้นเข้าถึงกลุ่มคนบนโลกโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram TikTok เป็นแอปพลิเคชันเป็นโซเชียลมีเดียที่เราเนี่ยใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งช่องทางนี้นะคะเป็นที่นิยมมากกว่าช่องทางอื่นๆเพราะว่ามันสามารถเข้าถึงผู้คนได้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ใช้งานได้ง่ายและที่สำคัญมันไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ อันที่สองนะคะก็คือ e-commerce ค่ะ e-commerce ก็คือช่องทางสำหรับการขายสินค้าออนไลน์โดยเฉพาะจากปกติเนี่ยที่เราจะขายอยู่แต่เฉพาะหน้าร้านใช่ไหมคะ เราก็เอาสินค้าของเราเนี่ยมาลงขายบนแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะคะก็มีแอปพลิเคชันยอดนิยมที่เปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการทั้งรายเล็กและรายใหญ่เนี่ยเข้ามาขายสินค้าของตัวเองได้ อย่างเช่น Shopee หรือว่า Lazada นะคะ สำหรับในต่างประเทศเนี่ยนะคะก็จะมีแอปพลิเคชันที่รวบรวมสินค้าเนี่ยจากทั่วทุกมุมโลกเอามาไว้ในแอปพลิเคชันเดียว ที่เราคุ้นหูคุ้นตากันบ่อยๆ ก็อย่างเช่น Amazon หรือว่า Alibaba นั่นเองค่ะ อันที่สามนะคะก็คือ Search Engine Marketing ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า เอส อี เอ็ม ค่ะ เอส อี เอ็ม เนี่ยนะคะก็คือการทำการตลาดผ่านเครื่องมือค้นหาบนอินเทอร์เน็ตค่ะ ด้วยการสร้างคำค้นหาหรือว่า keyword ที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าขึ้นมาในหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ และเมื่อมีคน search keyword ที่เราตั้งไว้อะค่ะ หน้าเว็บของเราเนี่ยมันก็จะแสดงผลขึ้นมาทันที โดยเว็บไซต์ที่นิยมใช้ทำ เอส อี เอ็ม กันเนี่ยนะคะก็คือ Google และ Yahoo ค่ะ วิธีการนี้เนี่ยนะคะจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงสินค้าของเราได้มากกว่า แล้วก็เพิ่มโอกาสในการขายสินค้าของเราได้ในอนาคต นอกจากนี้เนี่ยยังเพิ่มโอกาสให้สินค้าของเราเนี่ยนะคะ เป็นที่รู้จักในระดับ worldwide ได้อีกด้วยค่ะ อันที่สี่นะคะก็คือ email marketing ค่ะ Email Marketing นั่นนะคะก็คือกลยุทธ์ทางการตลาดรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้โดยตรง โดยใช้รูปแบบของอีเมลเป็นหลักค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการที่จะประชาสัมพันธ์ โฆษณา หรือว่านำเสนอข่าวสารหรือโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยไปยังลูกค้ากลุ่มเป้าหมายค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของข้อมูลที่เป็นตัวอักษรหรือว่าเว็บไซต์ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากเช่นกันค่ะ เพราะว่าต้นทุนต่ำหรือว่าแทบจะไม่มีเลย ที่สำคัญสะดวกรวดเร็ว แล้วก็สามารถเข้าถึงผู้คนได้เป็นจำนวนมากใน เวลาเดียวกันด้วยค่ะ อีกทั้งในในช่องทางนี้นะคะ ยังมีผลตอบรับที่ค่อนข้างเร็วอีกด้วยค่ะ อันที่ห้าก็คือแบนเนอร์นะคะ แบนเนอร์เนี่ยก็คือป้ายโฆษณาสินค้า หรือว่าบริการผ่านหน้าเว็บไซต์บนระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ การโฆษณาด้วยแบนเนอร์เนี่ยนะคะ จะเป็นตัวช่วยในการสร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของเราทำให้ผู้ค้นหาเนี่ยสามารถพบสินค้าแล้วก็บริการบนแบนเนอร์เนี่ยได้ง่ายแล้วก็รวดเร็ว เกิดโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้มากขึ้นด้วยค่ะ แบนเนอร์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่สามารถเข้าถึง กลุ่มลูกค้าได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงกลุ่มเป้าหมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หากเราเนี่ยทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหาร เราก็สามารถนำโฆษณาเนี่ยไปฝากไว้ตามเว็บไซต์ที่รวบรวมแหล่งร้านอาหารต่างๆ หรือว่าหากเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจโรงแรม เราก็สามารถนำโฆษณาเนี่ยไปฝากไว้ตามเว็บไซต์ท่องเที่ยวต่างๆได้ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวอย่างแอปพลิเคชันแรกเลยนะคะ ที่อยากจะพาไปทำความรู้จักนั่นก็คือ Facebook ค่ะสำหรับ Facebook นะคะ มันสามารถที่จะทำเป็น Facebook ส่วนตัวกับ Facebook Page ได้ แล้วสำหรับสองอย่างนี้มันมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับ Facebook Page หรือว่า Facebook Profile นะคะ ก็เป็น Facebook ส่วนตัวของเราที่เราเนี่ยค่ะ สมัครเพื่อที่จะเอาไว้ใช้พูดคุยกับเพื่อนคนรู้จักหรือว่าครอบครัวของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะมันก็จำเป็นที่จะต้องเป็นเพื่อนกันใน Facebook ก่อนถึงจะสามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มเพื่อนนะคะ มันจำกัดอยู่ที่ว่าเพิ่มเพื่อนได้ห้า ห้าพันคนเท่านั้นค่ะ เรายังไม่สามารถที่จะตั้งข้อความตอบกลับอัตโนมัติได้ แล้วมันก็ยังไม่มีเครื่องมือรายงานผลสถิติต่างๆ หรือว่าการทำการตลาดออนไลน์นะคะ ตรงนี้ค่ะ มันก็เลยเหมาะสำหรับการใช้งานกับพูดคุยกับเพื่อน หรือว่าครอบครัว หรือว่าคนรู้จักค่ะ แต่ถ้าเราเปิดเป็น Facebook Page อะค่ะ มันสามารถใช้ในเชิงธุรกิจได้ เพราะว่ามันเนี่ยมันไม่จำกัดจำนวนเพื่อน แล้วก็ทำให้มีโอกาสในการให้คนอื่นเห็นโพสต์เรามากขึ้นค่ะ แล้วยังสามารถที่จะตั้งข้อความตอบกลับอัตโนมัติได้ เออแล้วตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะค้นหาเพจของเราใน Google ได้ด้วยค่ะ ก็คือถ้าเรามีเพจใช่ไหมคะ เราไปค้นหาใน Google เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นชื่อมาเลยค่ะ ว่าเป็นเพจของเราใน Google นะคะ แล้วตรงนี้นะคะสำหรับ Facebook Page เนี่ยค่ะ ยังสามารถที่จะมีเครื่องมือรายงานผลสถิติต่างๆ ได้ด้วยค่ะ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะส่งเสริมข้อมูลทางการตลาดของเราได้ค่ะ โดยสำหรับ Facebook Page กับ Facebook ส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ค่ะมันเป็นสองพื้นที่แยกออกจากกันนะคะ แต่ในการที่เราจะสร้างเพจเนี่ยค่ะ เราจะต้องใช้ Facebook ส่วนตัวในการสร้างค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะแนะนำในวิธีการสร้างเพจ Facebook ค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการทำในโทรศัพท์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องเปิดแอปพลิเคชัน Facebook ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะเห็นแถบด้านล่างเนี่ยค่ะสามขีด ตรงนี้นะคะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วกดเข้าไปค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเจอคำว่าเพจ ให้เราเลือกคำว่าเพจแตะตรงนี้เข้าไปนะคะ พอแตะขึ้นมานะคะ ก็จะมีคำว่าสร้างขึ้นมาก็คือเป็นการสร้างเพจค่ะ ถ้ามีเพจอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะสร้างเพจต่อได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนต่อมานะคะ ก็ระบบนะคะก็จะขึ้นว่าเพจของเราเนี่ยถ้าสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ จะสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างค่ะก็แจ้งไว้ว่าเพจคือพื้นที่ที่คุณสามารถที่จะเชื่อมต่อกับธุรกิจแบรนด์ส่วนตัวหรือองค์กรของคุณได้แบบสาธารณะค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็กดเริ่มต้นใช้งานค่ะ ค่ะในส่วนต่อมานะคะ ก็จะมีให้เลือกหมวดหมู่นะคะ ว่าเพจของเราเนี่ยค่ะ เป็นเพจที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ใดบ้าง อย่างเช่นถ้าเราจะเปิดเพจร้านขายของเนี่ยค่ะ แล้วก็อาจจะเลือกเป็นสินค้าและบริการ หรือว่าอาจจะเป็นการช้อปปิ้งและการค้าปลีก โดยตรงนี้นะคะ เราเลือกได้มากกว่าหนึ่งประเภทค่ะ ก็กดพิมพ์ไปได้เลยนะคะ ค้นหาหมวดหมู่แล้วก็พิมพ์หมวดหมู่ที่เราคิดว่าสินค้าของเราจัดอยู่ในหมวดหมู่นั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของขั้นตอนต่อมานะคะ เขาก็จะให้เราตั้งชื่อแฟนเพจของเราค่ะ ว่าเพจของเราเนี่ยมีเพจชื่อว่าอะไร อยากให้ตั้งเป็นชื่อว่าอะไรนะคะ ก็กรอกไปได้เลยค่ะ อย่างสมมติว่าเราอยากตั้งชื่อว่าบ้านไข่เค็มนะคะ เราก็กรอกตรงนี้ไปเลยว่าบ้านบ้านไข่เค็มค่ะ พอถัดมานะคะ พอเรากดคำว่าเสร็จตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าเออเราเนี่ยมีเว็บไซต์หรือเปล่า ถ้าเราไม่มีเว็บไซต์เราก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ว่าเราไม่มีเว็บไซต์ แต่ถ้ามีเว็บไซต์อยู่แล้ว เราก็กรอกเว็บไซต์ตรงนี้ไปได้นะคะ จากนั้นนะคะก็กดถัดไปค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ ก็อยู่ที่ด้านขวานะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยค่ะใส่รูปภาพ โดยรูปภาพตรงนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นสองอย่างด้วยกัน ก็คือเป็นรูปหน้าปกกับรูปโปรไฟล์ ถ้ารูปโปรไฟล์นะคะ ก็จะเป็นรูปใหญ่เนี่ยของ Facebook ค่ะ แต่ถ้าเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ ก็จะเป็นรูปวงกลม ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันก็จะปรากฏในหลาย ๆ พื้นที่เลยค่ะ อย่างเช่นถ้าเรามีเป็นโลโก้ของสินค้าอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะนำโลโก้มาใส่เป็นรูปโปรไฟล์ก็ได้ค่ะ ค่ะในส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้ก็คือ Facebook เนี่ยเขาก็จะสร้างให้เราเสร็จแล้ว แต่ว่ามันก็จะยังกรอกข้อมูลไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ว่าเพจได้สร้างขึ้นมาแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะปรากฏแถบขึ้นมาว่าขั้นตอนถัดไปที่สำคัญค่ะ เราก็กดถัดไปนะคะ ถ้า ถ้าเรายังไม่ได้ยังไม่ต้องการแก้ไขนะคะ ก็กดปัดไปก่อนก็ได้ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะเราก็แก้ไขได้ตามที่ Facebook เขาแจ้งขึ้นมาได้เลยค่ะ อย่างเช่นเออถ้ามีให้เลือกรูปเพิ่มโปรไฟล์อย่างเงี้ยค่ะ เราอยากจะแก้ไขอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็ได้ หรือก่อนหน้านี้ในขั้นตอนก่อนหน้านี้นะคะ เรายังไม่ได้เพิ่มรูปโปรไฟล์เข้าไปตรงนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ Facebook เนี่ยเขาก็ได้สร้างเพจขึ้นมาให้เราแล้ว แต่เพจตรงนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์ค่ะ เราจะต้องมาใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โดยการ กดที่ อัปเดตข้อมูลในการตั้งค่านะคะ เราจะต้องไปที่ตั้งค่าก่อน แล้วก็เลือกที่อัปเดตข้อมูลค่ะ พอกดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมานะคะว่า มีข้อมูลหลายอย่างเลยค่ะ ที่เราต้องใส่ ค่ะ ในส่วนแรกนะคะ เรื่องของการคำอธิบายเพจนะคะ ก็เป็นการใส่รายละเอียดไปค่ะว่าเราเนี่ยขายสินค้าอะไร การจัดส่งยังไง มีการข้อมูลติดต่ออะไร ทำให้ลูกค้าได้รู้เนี่ยเลยได้ทันทีค่ะว่าเราเนี่ยขายสินค้าอะไร หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นหมวดหมู่เมื่อสักครู่ที่ได้กล่าวไป ถ้าตรงนี้ยังไม่ได้ใส่หมวดหมู่ ก็ควรที่จะใส่หมวดหมู่ให้ทราบด้วยค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้เราก็ควรที่จะใส่อย่างยิ่งเลยก็คือข้อมูลติดต่อตรงนี้นะคะ ก็เป็นเพิ่มเบอร์โทรศัพท์เข้าไป เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยติดต่อร้านค้าได้ง่ายขึ้น หรือจะใส่อีเมลเพิ่มเติมไปก็ได้ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ ก็ใส่ตำแหน่งที่ตั้งของร้านค้า ก็เหมือนกับว่าเป็นการปักหมุดว่าร้านค้าของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยค่ะทราบตำแหน่งของเราค่ะ ชั่วโมงทำการนะคะ ก็เป็นเวลาทำการของร้านค้าว่าร้านค้าของเราเนี่ยเปิดในช่วงเวลาไหนบ้าง อย่างเช่นถ้าเป็นร้านค้าร้านอาหารเนี่ยค่ะ ก็อาจจะไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจจะตั้งหรือว่าเขียนไปก็ได้ค่ะว่าเราเปิดร้านค้าตั้งแต่ช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนของเพิ่มเติมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่ก็จะทำให้ร้านทำให้เรามีข้อมูลที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคำว่าปุ่มการดำเนินการตรงนี้นะคะ หรือ เป็นคำว่าปุ่มเพจอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็อันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวโทรศัพท์นะคะ ว่าเป็นเวอร์เป็นเวอร์ชันไหน ก็มันก็อาจจะขึ้นคำไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ค่ะคำว่าเพิ่มปุ่มเพจหรือเพิ่มปุ่มดำเนินการตรงนี้ค่ะ ก็เป็นการเพิ่มปุ่มเพื่อที่จะให้มันไปขึ้นในหน้าเพจ Facebook ของเราค่ะ อย่างเช่นถ้าเราอยากให้เพจของเรานะคะ มีปุ่มคำว่าติดตาม เราก็เพิ่มคำว่าติดตามตรงนี้เข้าไปค่ะ หรือเราจะเพิ่มให้เขาสามารถที่จะติดต่อเราได้รวดเร็ว เราก็ เอ่ออาจจะเลือกเป็นการส่งข้อความนะคะ เพื่อที่จะ พอลูกค้าเปิดเพจมาปุ๊บ แล้วลูกค้าสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้าของเราเนี่ยค่ะ ก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลย แล้วเขาก็จะทักมาหาเราทันทีเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของการตั้งค่าปุ่มเพจค่ะ หรือเราจะเลือกเอ่อตัวอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นส่งอีเมลหรือโทรเลยค่ะ ถ้าเลือกโทรเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกดลูกค้าก็สามารถที่จะกดโทรหาเราได้ทันทีจากปุ่มข้างหน้าเพจเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกเทคนิคนึงค่ะ ที่จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยใช้งานเอ่อเพจ Facebook Page ได้ง่ายขึ้นก็คือการโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Facebook Business Suite ค่ะ ตรงนี้นะคะก็โหลดได้จาก App Store หรือ Play Store ค่ะ ตัว Facebook Business Suite เนี่ยค่ะก็เหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่จะจัดการในเรื่องของเพจค่ะ ที่จะทำให้เราช่วยใช้งานได้ง่ายได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่างเช่นเวลาเราจะสร้างโพสต์ใช่ไหมคะ เราก็เข้าไปในเฟซ Facebook Business Suite ได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ มันก็สามารถที่จะ ทำให้เราสร้างโพสต์ได้ง่ายขึ้น ยังมีการตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้า หรือส่งข้อความผ่าน Messenger ในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยค่ะ แล้วหรืออาจจะยังรวมไปถึงการยิงโฆษณาได้ด้วยนะคะ ในส่วนของ Facebook Suite เนี่ยก็คือเราแนะนำค่อนข้าง ค่อนข้างแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราโหลดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาใช้งานนะคะ มันจะสามารถใช้งานได้ง่ายกว่าการทำใน Facebook ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราทำความเข้าใจในเรื่องของการตั้งค่าแล้วก็เปิดเพจ Facebook แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook Business Suite แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็ขอพาย้อนกลับมาในหน้าตัวอย่างของเพจ Facebook ของพิมรี่พายค่ะ ค่ะเราก็จะเห็นได้ว่า Facebook Page เอ่อพิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะ ก็จะมีแถบ Messenger หรือว่าเป็นแถบที่จะขึ้นภาษาไทยว่าส่งข้อความทันทีค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นผลมาจากที่เราไปตั้งค่าการเพิ่มปุ่มค่ะ ตรงนี้นะคะก็เท่ากับว่าของ เพจ Facebook พิมรี่พายอะค่ะ เขาได้เพิ่มปุ่มส่งข้อความทันทีหรือ Messenger ค่ะ หรือถ้าเราจะตั้งค่าให้ลูกค้าโทรหาเราได้ทันที ก็จะเป็นการตั้งค่าในปุ่มที่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ มันก็จะเป็นปุ่มที่ขึ้นมาว่าโทรทันทีหรือ call now ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ แล้วไปสู่ขั้นตอนของการขายในสำหรับเพจ Facebook นะคะ ลูกค้าเขาก็จะทัก เรามาทันทีหรือว่าจะโทรหาเรา ในตรงนี้ค่ะ ในข้อมูลหลังบ้านของเราอะค่ะ เราควรที่จะมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของเลขที่บัญชี หรือการแพ็คของ หรือการติดต่อกับร้านส่งของต่างๆด้วยนะคะ
ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงแอปพลิเคชัน Shopee กันบ้าง ในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ แอปพลิเคชันสำหรับซื้อของออนไลน์ยอดฮิตอย่าง Shopee เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายของออนไลน์ยอดฮิตที่คนไทยใช้งานจำนวนมาก โดยมีจุดเด่นที่ออกแบบมาเพื่อผู้ซื้อของออนไลน์ด้วยการเป็นตัวกลางในการซื้อขาย ร้านค้าจะได้รับเงินเมื่อผู้ซื้อกดยอมรับสินค้าเท่านั้น ในจุดเด่นนี้เองนะคะ จะช่วยลดการโกงในการขายสินค้าออนไลน์ แล้วก็ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจมากขึ้นในการซื้อค่ะ ถ้าเกิดทุกคนนะคะ อยากเปิดร้านขายของใน Shopee นะคะ วิธีการสมัครขายของก็ง่ายนิดเดียวค่ะ คือการลงสินค้าไม่กี่ขั้นตอนก็ขายได้เลย แต่ว่าจะขายดีได้ก็ต้องมีเทคนิคกันด้วยนะคะ วันนี้เรารวบรวมวิธีขายของใน Shopee ขายยังไงให้ได้ดีมาให้แล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนการเริ่มขายสินค้าใน Shopee นะคะ หลายคนนะคะอยากขายแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสมัครขายของใน Shopee ยังไง วิธีขายของนะคะก็มีไม่กี่ขั้นตอนค่ะ แล้วก็วิธีสมัครที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือหนึ่งเลยก็คือการดาวน์โหลดแอป Shopee ลงในมือถือก่อน ซึ่งแอปนี้นะคะก็รองรับทั้ง iOS และ Android ค่ะ สองนะคะก็คือการกดลงทะเบียนค่ะ สามารถสมัครร้านขายของได้ด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเรา หรือว่าอีเมล ไลน์ Facebook หรือไม่ก็ Gmail ได้หมดเลยนะคะ หลังจากสมัครเรียบร้อยนะคะ เราก็มาลงขายสินค้ากันได้เลยค่ะ ขั้นตอนการเริ่มขายสินค้านะคะ หลังจากที่เราเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ ที่เราได้ดูในภาพกันก็คือ ในหน้าของโปรไฟล์ส่วนตัวของเรา จะมีปุ่มเริ่มขายอยู่ข้างบนซ้ายมือนะคะ ให้เราคลิกไปที่เริ่มขายเลยค่ะ จากนั้นก็กดเพิ่มสินค้านะคะ หลังจากที่เรากดเพิ่มสินค้าแล้ว ให้เรานะคะทำการถ่ายรูปของสินค้าโดยกดปุ่มกล้อง หรือว่าสามารถเลือกรูปภาพจากมือถือ โดยการกดปุ่มรูปภาพค่ะ รูปภาพนี้นะคะ เราจะสามารถเลือกโหลดได้ถึง เก้า ภาพต่อหนึ่งสินค้านะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการใส่รายละเอียดสินค้าอย่างเช่น ชื่อของสินค้า เทคนิคก็เทคนิคนะคะ ก็คือการตั้งชื่อสินค้าด้วย keyword ที่คิดว่าลูกค้าจะใช้ค้นหาสินค้าของเราค่ะ รายละเอียดสินค้านะคะ ก็จะบอกถึงคุณสมบัติของสินค้า วิธีการใช้งาน ข้อดีของสินค้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใช้แฮชแท็กเพื่อการง่ายต่อการค้นหาสินค้าด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นราคาสินค้า ราคานี้นะคะ จะต้องเหมาะสมกับสินค้าแบบเดียวกันที่ขายอยู่นะคะ ตั้งราคายังไงก็อย่าลืมบวกค่าธรรมเนียมของ Shopee ด้วยนะคะ ไม่งั้นขาดทุนแน่ๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนของรายละเอียดของการจัดส่งนะคะ รายละเอียดของการจัดส่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบก็คือการจัดส่งแบบธรรมดากับการเตรียมส่งนานกว่าปกติ หากสินค้าของคุณเป็นแบบ pre-order หรือว่ายังไม่มีสินค้านะคะ ก็จะสามารถกดตั้งระยะเวลาไว้ได้นะคะ ว่าจะเตรียมส่งพัสดุใน เจ็ดถึงยี่สิบ วัน ในรูปแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนสินค้าที่ pre-order อย่างเช่นสินค้าที่มาจากประเทศอื่น อย่างเช่นประเทศจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หากเราต้องการส่งสินค้าหรือว่าสินค้าเรามีอยู่ในคลังอยู่แล้ว เราก็สามารถกดปิดการเตรียมส่งนานกว่าปกติได้ค่ะ โดยจะเป็นการส่งจัดส่งแบบธรรมดา ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน เหมือนที่เราขายของในเว็บ หรือว่าขายของตามปกติทั่วไปเลยค่ะ ที่เราสามารถส่งของได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน หลังจากใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดส่งสินค้า เมื่อกดส่งไปปุ๊บ สินค้าของเรานะคะ ก็จะลงขายอยู่ในแอป Shopee ค่ะ ขั้นตอนการเริ่มขายสินค้าใน Shopee นะคะ ก็คือขั้นตอนสุดท้าย ก็คือหลังจากที่เราลงสินค้าแล้วอย่าลืมกดป้อนนะคะ เพื่อเพิ่มบัญชีธนาคารของเราที่ต้องการให้ Shopee โอนเงินค่าสินค้าให้กับเรา เมื่อลูกค้าได้กดยอมรับสินค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเงินในส่วนนี้นะคะ จะโอนเข้ามาในบัญชีของเราประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหลังจากที่ลูกค้ากด และส่วนอันนี้นะคะก็เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการจำหน่ายสินค้าออนไลน์อื่นๆ มีมากมายเลยนะคะ ทุกคนสามารถไปลองเล่นกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ